สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้จะเสียงดังหน่อยนะครับ แล้วก็ผมเสียงแหบครับ ผมไม่สบายนะครับ ผมจะแบบ เสียงดังๆอย่างนี้เพราะเขาตีกันอยู่ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะมา รีวิว ไอ้รหัสใหม่นะครับ ซื้อมาจากร้านดีโดช็อปนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แค่จะให้ดูเฉยๆนะครับว่า ไอดีที่ซื้อมาใหม่เป็นยังไง ไอดีไก่ตันนะครับไก่ตันพระตื่นนะครับเป็นพระตื่น ใครเนี่ย นี่อย่ามายุ่งสิ คนเขาไม่ได้อยู่กันดีๆ แล้วก็ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ ผมซื้อมา55บาทนะครับ item ก็จะมีประมาณนี้นะ แบบนี้เป๊ะๆเลยผมไม่ได้ใช้อะไร จะไม่ได้กินผลปีศาจอะไรของเขาเลยนะ ยังไม่ได้ใช้เลย ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้พระตื่นนะครับผมไปเจอมา55บาท คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วก็ ผมสงสัยอันนี้นะครับว่ามันมีไว้ทำไม ตรงห้องอันเนี้ย ตอนเล่นผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ จนผมมาเจอห้องเนี้ย จนผมมาเจอห้องนี้นะครับผมก็เลยสนใจ ที่ผมสนใจเพราะว่าผมลองส่องเข้าไปแบบนี้ มันมีห้องเขียวๆข้างในผมก็เลย ใช้อะไรนะครับ fast step แบบ warp เข้ามา แล้วผมก็เลยเห็นว่า มันเป็นกบแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไม ผมลองส่องเข้าไปก็เป็นกำแพงเฉยๆ ก็งง ห้องนี้จะมีไว้ทำไม ร้านดีโดช็อปนะครับถ้าใครอยากลองไปซื้อดีก็ซื้อตรงนี้ครับ จะมีลิงก์ให้อยู่นะแต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเห็นว่า ของรหัสเขามันก็ดีนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวแต่ที่เสียที่ผมไม่ชอบสุดๆเลยก็คือ ชื่อตัวละครนะครับ ชื่อตัวละคร ดีโดช็อปนะครับ เห็นแล้วไม่ชอบสุดๆเลยชื่อตัวละครเนี่ย รหัสนี้นะผมซื้อมาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร นอกจากเอามาเล่นอวดเพื่อนนะครับ ไก่ตัน แล้วก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละครับ แต่ว่า ผมอยาก รู้สึกคาใจกับที่สุ่มผล ผมไม่ใช่สาย PVP นะครับ สายฟาร์มอย่างเดียว ผมก็เลยโดนตกง่ายๆเลย น่ะ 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 ดูสิ ผมโดน โจมตีอีกแล้ว ผมปิด PVP ไว้นะครับ ไม่งั้นคลิปนี้ทั้งคลิป ผมคงตาย Yes sir อะไร เขาพยายามจะตีผมด้วย เอ๊ะ ผมเดินไม่ไป อ๋อ ติด ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตเฉยๆครับว่าผมซื้อ ไก่ตันมา แต่ไม่รู้จะมาทำไม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแถวนี้ บรา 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 ไหนๆ ไหนๆก็ได้เล่นแล้ว มาลองเปิด PVP กันหน่อย มา เราจะมาตายกันนะครับ เราจะมาตายอย่างอนาถกัน เข้าไปนะ เปิดก่อนได้เปรียบ โอเคนะ มันโจมตีแรงมากเลย ตายนะครับ เจอกันใหม่คลิป